เฮ้ยเบาๆหน่อยสิ
เสียงดังเสียงดังแล้วเสียงดังแล้วอ้าวพรประภามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว หยุด วันนี้นักเรียนคิดว่าครูจะมาสอนสำสำนวนสุภาษิตใช่ไหมลูกอภัชริดาเข้ามาแล้วแต่ว่าเรามาดูกันว่าครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องอะไรเนาะ ครูถามก่อน ว่าในห้องนี้มีคนไม่ใช่มาจากจังหวัดอื่นไหมลูก ใครมาไหนใครบอกอุบล อุบล อุบลนี่ของภาคไหนลูก ภาคอีสานมีภาคไหนอีกไหมไอ้มีจังหวัดไหนอีกไหมลูก จังหวัดอะไรลูก เนี่ย อะไรนะคะ ฮะ สกลสกลนครสกลนคร ถ้า อีสาน นครปฐม ภาคกลางไหม กลางอ้าวมีมีอื่นอีกไหมลูก อ่า ทำไมครูถึงถามนักเรียนอย่างนี้
โอ้ยเรียนเรื่องภาษา ภาษาท้องถิ่น ภาษาท้องถิ่น
วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องนี้ค่ะ เรื่องอะไรล่ะ ภาษา ภาษาถิ่นนั่นเองนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ วันนี้อ่านพร้อมกันสิลูกวันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่อง
ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น
ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนั่นเองค่ะ อ้าวนักเรียนคิดว่ามีถิ่นอะไรบ้าง เหนือ อีสานใต้ กลางนะคะอ่ะ
ตะวัน
อ่าดูค่ะตอนนี้ครูสอนตอนนี้ครูสอนเนี่ยเป็นนะแต่ตอนนี้ครูเปิดของครูปกติมันไม่เป็นนะลูกเนาะไม่เป็นไรค่ะเรามาดูภาษาไทยมาตรฐานกันภาษาไทยมาตรฐานคืออะไรภาษาไทยมาตรฐานจะเป็นภาษาที่เป็น เกณฑ์ในการสื่อสารและการยอมรับทั่วไปซึ่ง เขากำหนดให้ภาษาถิ่นเนี่ยกลางเป็นภาษามาตรฐานที่ใช้สื่อสารทั่วไปและใช้ในงานราชการนะคะเด็กๆ ภาษาถิ่นคืออะไรภาษาถิ่นก็คือเป็นภาษาย่อยที่ใช้พูดจากันในท้องถิ่นต่างๆนั่นเองซึ่งจะเกิดจากการที่เราใช้ภาษาเพื่อการสื่อความหมายกันนะคะความเข้าใจกันระหว่างผู้คนที่อาศัยอยู่ตามท้องถิ่นนั้นๆซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปจากมาตรฐานหรือภาษาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยของแต่ละประเทศใช้กัน และอาจจะแตกต่างจากภาษาในท้องถิ่นอื่นทั้งทางด้านเสียง เสียงบางทีเขาก็เสียงสำเนียงเขาก็แปลกกันไปนะลูกเนาะ คำและการใช้ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่มีลักษณะเฉพาะทั้งถ้อยคำนะคะ เหมือนที่ครูบอกเลยเมื่อกี้บอกสำเนียงเนาะสำเนียงภาษาถิ่นจะแสดงถึงเอกลักษณ์ลักษณะความเป็นอยู่ ได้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 ค่ะ ได้ได้ค่ะได้ ได้ได้ค่ะโอเค อ่ะ ลักษณะความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆของแต่ละประเทศของแต่ละภาคนะคะบางทีเราเรียกกันว่าภาษาท้องถิ่นและหากพื้นที่ที่ผู้ใช้ภาษานั้นน่ะกว้างก็จะมีภาษาถิ่นหลากหลาย รู้สึกเหนื่อยมากเลยใส่แมสสองชั้นแล้วพูดเนี่ยอ่ะ และภาษาไม่ได้สิครูมีลูกเล็กครูต้อง ดูแลเป็นพิเศษและมีภาษาถิ่นย่อยออกไปนะคะ เช่นภาษาถิ่นใต้ภาษาถิ่นใต้เราก็จะมีภาษาสงขลาภาษานครภาษาตากใบภาษาสุราษฎร์นั่นเองค่ะ ภาษาถิ่นทุกภาษานะคะจะเป็นภาษาที่สำคัญในสังคมไทยเป็นภาษาที่บันทึกเรื่องราวประสบการณ์และวัฒนธรรมทุกแขนงเลยของท้องถิ่นเราจึงควรรักษาภาษาถิ่นนั้นไว้ใช้ให้ถูกต้องเพื่อเป็นสมบัติมรดกของชาติต่อๆไปซึ่งภาษาถิ่นจะเป็นภาษาพูดนะคะหรือภาษาท่าทางมากกว่าภาษาเขียน ภาษาถิ่นไทยจะแบ่งตามภูมิศาสตร์หรือท้องถิ่นที่ผู้พูดภาษานั้นอาศัยภาคต่างๆสี่ถิ่นใหญ่ๆก็คือถิ่นกลางถิ่นเหนือถิ่นถิ่นอีสานและถิ่นใต้นั่นเองนะคะเด็กๆครูถามก่อนเมื่อกี้มีคนบอกว่ามาจังหวัด สกลนครพูดพูดพูดถิ่นตัวเองได้ไหมลูกไม่ได้ ได้อยู่ ได้ไหมได้หรือไม่ได้ หนูว่าตะวันอ่ะลูก ตะวันได้ไหม พอได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตะวันจะตอบได้หรือเปล่าห้องนี้มีแค่สองคนเหรอ ที่มาจากอีสาน สามคนพูดได้ไหมลูก ได้อยู่ข้างหลังหนูใช่ไหมลูกเห็นหนูเกาจะกำลังจะยกใช่ไหมลูก คนไหน มาจากบุรีรัมย์พูดได้ไหมลูก อ่ะได้ อ่ะมีมีที่มีมีมีไหมลูกมาจากใต้ใครมาจากใต้ไหมลูก ใต้เหนือ โอ้ส่วนใหญ่จะเป็นอีสานกันเนาะ จังหวัดอะไรลูกเหนือ สุโขทัย นะคะอ้าว ส่วนใหญ่จะเป็นมาจากภาคอีสานกันเนาะใช่ไหมเมื่อกี้ครูสอนห้องสามก็มาจากอีสานกันทั้งนั้นเลยเหนือกับใต้เลยไม่ได้เลยค่ะอ้าว เรามาดูภาษากลางกันค่ะ ภาษากลางคืออะไรภาษากลางก็คือภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในบางจังหวัดของภาคกลางเช่นเพชรบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมอ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา ซึ่งภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดเหล่านี้จะมีภาษาสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปจะมีลักษณะเพี้ยนไปจากภาษากลางที่เป็นมาตรฐานนั่นเองอ่ะพวกนี้เพชรบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเป็น กลางเหมือนกันแต่ว่าสำเนียงเขาจะ เออเขาจะพูดเหน่อมีจังหวัดไหนบ้างพูดเหน่อ ราชบุรีเขาจะเหน่อไปแบบหนึ่ง สุพรรณบุรีก็จะเหน่ออีกแบบหนึ่ง กาญจนบุรีก็เหน่อนะคะ เออมาเออเพชรบุรีเขาจะเหน่อเหน่อกันคนละแบบเลยลูกนะคะเอ้าดูกันลูก เหนือกัน ภาษาถิ่นเหนือหรือภาษาถิ่นพายัพนะคะหรือที่เราเขาเรียกว่าเมือง ได้แก่ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในบางจังหวัดนะคะของภาคเหนือตอนบนหรือภาษาในอาณาจักรล้านนานั่นเองนะคะมักจะพูดมากในภาษาไอในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาลำปางน่านลำพูนตากแพร่นะคะ เรามาดูตัวอย่างของคำภาษาถิ่นเหนือกันค่ะ รูปอะไรเนี่ย นี่คือรูป รูปเด็ก เด็กภาษาถิ่นเหนือว่าอะไร baby นั่นมันมันภาษา อังกฤษไม่ใช่เหรอ baby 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 ที่เหนือว่าอะไรลูก อะไรนะลูก
อ่อนค่ะอ่อนค่ะ
ละอ่อนเพื่อนบอกละอ่อนค่ะไทยรัฐบอกละอ่อนภาษาถิ่นเหนือเด็กเขาว่าละอ่อนใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ด้วยปรบมือให้หน่อยค่ะ เก่งมากค่ะไทยรัฐเก่งมาก อ่ะ ต่อไปละอ่อน ละอ่อน ภาษาที่เหนือจะบอกว่าละอ่อนซึ่งแปลว่าเด็กนะคะ เอาเรามาทำต่อไปกันค่ะนี่รูปอะไรลูก ขนมจีนนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ซาลาเปานะลูก ขนมจีนนะคะเมื่อกี้ครูขึ้นไปห้องสาม เขาบอกว่าซาลาเปาครูละงงมากเลยซาลาเปาตรงไหน อ่ะ ภาษาถิ่นเหนือ ขนมจีนเรียกว่าอะไร อ่ะถิ่นเหนือก่อนเอาถิ่นเหนือถิ่นเหนือขนมจีน ข้าวปั้น ขนมจีนภาษาถิ่นเหนือว่า ขนมแปะหทัยรัตน์รู้ไหมลูกขนมจีนภาษาถิ่นเหนือว่าอะไรลูก ไม่ได้พรประภาได้ไหมลูก พรประภาได้ไหมคะ
ขนมเส้นค่ะ
พัชรัตน์ อ่าเพื่อนเขาบอกขนมเส้นใช่หรือไม่ หทัยรัตน์ตอบใช่ไหมเมื่อกี้ลูกขนมเส้น อ่าหทัยรัตน์บอกขนมเส้นใช่หรือไม่ อ่าขนมเส้นค่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ อ่าขนมจีนเขาเรียกว่าขนมเส้นนั่นเองนะคะเด็กๆ อันนี้ อันนี้ใคร อันนี้ใคร ก๊อตใช่ไหม แต่ไม่ใช่ครูไม่ได้บอกว่า อันนี้คืออะไร อันนี้ อันนี้ครูเอารูปรูปนี้มานักเรียนคิดว่าครูจะถามว่าอะไร ผู้ชายนะคะ ผู้ชายภาษาถิ่นเหนือว่าอะไร ผู้บ่าว ที่เหนือลูกที่เหนือที่เหนือ ที่เหนือลูกที่เหนือ ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายผู้ชายหันไทยรัฐรู้ไหมลูกว่าที่เหนือว่าอะไรลูก
พี่ชาย
อะไรนะลูกนะ
ป้อชายค่ะ ป้อชายค่ะ
อ้าเขาบอกว่าป้าชายป้าชายใช่ไหมลูก อ้าป้าชายเก่งมากลูก เก่งมากเก่งมาก อ่าเรียกว่าป้าชายนะคะ ผู้ชาย พอลูกจบ อ่าต่อค่ะ เมื่อกี้เราถิ่นถิ่นถิ่นเหนือแล้ว นี่ถิ่นอีสาน อ่าเราได้เปรียบ อ้าว อ่านะคะ ถิ่นอีสานนะคะเด็กๆ ภาษาถิ่นอีสานของประเทศไทยจะมีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาที่พูดใช้กันในประเทศลาวนั่นเอง ภาษาถิ่นอีสานจะมีภาษาถิ่นย่อยหลายภาษาได้แก่ภาษาที่เป็นกลุ่มใหญ่ในภาคอีสานเนี่ยใช้พูดจากัน ซึ่งใช้สื่อสารกันอยู่ในจังหวัดต่างๆของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ เช่นสกลนคร หนองคาย นครพนม ขอนแก่น อุดรธานี อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด เลย ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์นะคะ เอาดูค่ะ ตัวอย่างคำภาษาถิ่นอีสานค่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็น อาตายาย ตากับยายภาษาถิ่นอีสานว่าอะไร ผู้เฒ่า ฮะ ฮะ อาตากับยายภาษา อะไรนะ ครูสอนภาษาไทยไม่ได้สอนภาษาอังกฤษลูก
พ่อใหญ่
อะอะไรนะลูกนะ เมื่อกี้ใครตอบลูก
พ่อใหญ่
อาพลภาบอกว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ใช่หรือไม่ในนี้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ค่ะเรียกตากับยาย พอแล้ว อ่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่คือตากับยายนะคะเด็กๆ โอ้อันนี้ตอบได้เลยขนมจีนคือ ข้าวปุ้นค่ะขนมจีนข้าวปุ้นนะคะ ต่อไปเลย แตงโม แตงโมผลอุลิศมีลูกใช่ไหม เอาคำสุภาพเอาแตงโมแตงโม บัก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 อะไรนะ บักแตงโม ใช่ไหมลูกอ่าพอเรามาบอกบักแตงโมใช่ไหม อ่าบักแตงโมเก่งมากลูก อ่าต่อไปค่ะลูก อ่าต่อไป เงียบลูกเงียบจบแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นถิ่นใต้ อ้าว นี่ก็นะ สมแล้วล่ะที่ครูมดบอกเนี่ย พูดเก่ง อ่ะ ภาษาถิ่นใต้นะคะจะได้แก่ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดต่างๆของภาคใต้ของประเทศไทยซึ่งลงไปถึงชายแดนประเทศมาเลเซียเลยรวมได้สิบสี่จังหวัดนะคะแต่ที่ครูยกยกมาให้น่ะจะมีไม่ถึงสิบสี่จังหวัดนะคะจะยกตัวอย่างเช่นชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีภูเก็ต พัทลุงสงขลานครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ เรามาดูกันอุ้ยห้องนี้ไม่มีใครใต้นี่แสดงว่าจะไม่รู้ อ่ะรูปนี้คือรูป สับปะรดบางนัดนั่นภาคอีสาน
ยานัทค่ะ
อ่าเพื่อนบอกยานัดพลภาบอกยานัดใช่ไหม
นัดค่ะ
อ่ายานัดสับปะรดเก่งมากลูก ปรบมือให้พลภาหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ต่อไปต่อไปให้ดี ขนมจีน ภาษาถิ่นใต้ค่ะ ฮะ ขนมแป้ง ขนมเส้นขนมเส้นนั่นอะไรนั่นของเหนือ ขนมยาว ขนมจีนภาษาถิ่นใต้ว่าอะไรพรประภาตอบได้ไหมใครแล้วตอบได้ไหม อาทานี้พัทริดะฮะ
ขนมจีนค่ะ ขนมจีนค่ะ
อาไทยรัฐบอกหนมจีนพรประภาก็บอกหนมจีนใช่ไหม
จีน
อ่าหนมจีนเก่งมากลูกตบมือให้พรประภากับไทยรัฐค่ะ เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ต่อไปค่ะนี่รูปอะไรลูก อ่าเข็มขัดเข็มขัดภาษาถิ่นใต้ว่าอะไร ขัดเข็ม ภาษาถิ่นใต้ว่าอะไรเข็มขัด เข็มรัด เข็มยาว เข็มกลัด
สายเอ
เข็มขัด
สายเอว
อะไรนะลูกพาพา
เอว
สายเอวเพื่อนบอกสายเอวใช่ไหม สายเอวเก่งมากลูกประมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมมาก ว่าเพื่อน อ้าวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ หน้าที่ฟังครูแล้ว อ้าวนักเรียนนะคะดูนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานจะมีถิ่นเหนือถิ่นอีสานถิ่นใต้ ฉันภาษาถิ่นใต้ว่า อะไรนะหอย ภาษาถิ่นใต้ฉันภาษาถิ่นอีสาน หอยภาษาถิ่นเหนือ เฮาหรือ ข้าเจ้าไม่ใช่ข้าพเจ้านะลูกข้าเจ้า คิดถึงคิดถึงภาษาถิ่นอีสาน คิดฮอดภาษาถิ่นใต้ ข้องใจถ้าถ้ามาพูดถ้ามาพูดกับภาษาไทยมาตรฐาน ข้องใจเราคงงงกันเนาะว่าสงสัยเขาข้องใจเราแน่นอนเลยใช่ไหม อ่าแต่จริงๆแล้วถิ่นใต้เขาบอกข้องใจก็คือคิดถึง ถิ่นเหนือ กึดฮอดกึดฮอด อ่า เธอเธอ เธอนักเรียนสังเกตดู ภาษาถิ่นไหนที่เหมือนกับภาษา ภาษาไทยมาตรฐานลูก ใต้นะคะซึ่งเธอจะเหมือนกับไทยมาตรฐานนั่นเองของใต้เนาะ ภาษาถิ่นเหนือว่าอะไรเธอ คิงภาษาถิ่นอีสาน เจ้าต่อไปค่ะสับปะรด
สับปะรด
สับปะรดที่เหนือ
มาคานะ บาคานะ
บักข้าน่ะนะคะภาษาถิ่นอีสาน
บักคะ
บักนัด
บักนัด
อ่าถิ่นใต้ ยานัดนะคะอ่า
ยานัด
ต่อไปอร่อยมากอร่อยมากที่เหนือ ที่เหนือ อาลำคนาด ที่อีสาน
อี
ถิ่นใต้
ลัง จังหู้
อร่อยจังหู พูดพูด
อู้
อู้
อู้ว่าว
ถิ่นอีสาน ว้าวถิ่นใต้ แรง อ้าวจริงจริงจริงถิ่นเหนือค่ะ
จริง แต่
ฮะอะไรอีหลี แต่
อีหลีจริง
อีสานอีหลีถิ่นใต้
จริง
เจนนักเรียนดูนะคะเราจะเจอคำว่าจริงกับคำว่า คำว่าอะไรที่เหมือนกันจริงกับคำว่า กับคำว่าเธอที่เหมือนกันใช่ไหมลูกอ่ะต่อไปดูค่ะดู ที่เหนือ ฮอใช่ไหมคะถิ่นอีสาน เบิงถิ่นใต้ค่ะ แลนะคะ อ่ะ นักเรียนคิดว่าถิ่นไหนที่พูดแล้วแบบ น่าฟังพูดแล้วไพเราะ อีสานละ
เหนือ
อ่าสำหรับครูครูว่า
เหนือ เหนือ
โอ้
เหนือ
ใต้ใต้เขาจะพูดเร็วส่วนอีสานก็จะพูดครูว่าบางคำฟังไม่รู้
เหนือ เหนือ
แต่ถิ่นเหนือเนี่ยฟังแล้วน่ารักสุด
เหนือเหนือ
เพราะว่าถิ่นเหนือเขาจะพูดช้าเนิบๆแต่เขาพูดเพราะนะ
เขาพูดอ่อนหวาน
ใช่ไหมข้าเจ้าข้าเจ้าใช่ไหมคะอ่ะ วันนี้คุณครูก็จะสอนเรื่องนี้มีใครสงสัยไหมคะ สงสัยไหมลูกทางบ้าน อ่าถ้าทางบ้านไม่มีเรื่องจะสงสัยนะลูกวันนี้คุณครูมีการบ้านให้ทำหน้าหนึ่งค่ะ ไปทำหน้าหนึ่งนะลูกนะ หน้าไหนดีล่ะ หน้าที่หกสิบแปดค่ะลูก
หกสิบสี่
แบบฝึกหัดเล่มสีฟ้า หน้าหกสิบแปดนะคะลูกหน้าเดียวค่ะวันนี้คุณครูสั่งหน้าเดียวนะคะ หกสิบแปดนะคะวันนี้นะคะให้หนูไปทำการบ้านแล้วส่งนะคะเข้ามาในอัลบั้มนะลูกนะ ได้ไหมคะวันนี้นะคะคุณครูขอแค่หน้าเดียวค่ะวันนี้เราจบกันเท่านี้นะคะคนทางบ้าน สวัสดีค่ะทุกๆคน ไม่ใช่สวัสดีค่ะ